เป็นคนที่กู โอ้ยพี่หล่อโอ้ยโอ้ย พี่
โอ้ย พี่โหลดนี่ยังไงโอ้ย
เฮ้ย
แม่มาแล้วนะ แม่มาจัดการให้แล้ว โอ้โห หัวใจแตกสลายพ่อจ๋า
เออถ้าอยากบอกอุ้ม
เห็นพ่อจ๋าอุ้มน้องหมาหัวใจแตกสลาย
โอ
พ่อ้จ๋าของหนูคนเดีย
อะไรแล้วก็อุ้มพี่หลอด
ว พี่น้อยอย่าแย่งพ่อจ๋าของหนู
โอ้
โอ้ย
ย
หัวใจแตกสลายค่ะแม่
รักกัน
เห็นไหมพี่น้อยอยากเล่น
เฮ้ย มากอดคนเดียวล่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา ดูว่าน้องจูจะมีอาการเป็นยังไงนะคะเมื่อเห็นพ่อจ๋าอุ้มพี่โหลด
โอ้ย
โอ้พี่หลอดน่ารักจังเลยพ่อจ๋า พี่จูพี่หลอดน่ารักไหม
น่ารักมากเลย
โอ้
โอ้ยเนี่ย้
โอ ยพี่หลอดน่ารักจะตายน้องจู
พี่อ่อนน่ารักก็
เอ๊ะพี่หลอดเลยพ่อจ๋า มาดูเกิดอาการห่วงพ่อค่ะแม่ นู่นนู่น พ่อจ๋าของจูนะ
พ่อจ๋าเลย เดี๋ยวพี่หลอดเขา
พี่หลอดจะเกินไปแล้ว
ไม่ค่อยสบาย เนี่ยเดี๋ยวต้องพี่หลอดโอ้ย้
โอ ยพี่จู ห่วงพ่อจ๋าแล้วนะคะแม่ พ่อจ๋าของจูนะพี่หลอดดู เห็นไหมพี่หลอดน่ารักจะตายน้องจู
พี่หลอดน่ารักนะไม่ว่าพี่หลอดน่ารักไหม พี่หลอดน่ารักไหม
พี่หลอดน่ารักไหม แม่ว่า พี่หลอดแบบเสียวสันหลังวูบๆเลยนะคะแม่
โอ้ย
รักพี่หลอด
โอ้ย อี
โอ้พ่อจ๋าแค่อุ้มเฉยๆ
ก็อุ้มซื่อๆนี่อุ้มซื่อๆ
อุ้มเฉยๆอ่ะพี่น้อยก็มาด้วย
นั่งลงไว้โอ้
ห่วงพ่อค่ะแม่ ห่วงพ่อจ๋า พ่อจ๋าห้ามอุ้มพี่หลอดพ่อจ๋าต้องอุ้ม
น้อยเดียวมันหลับยัง
พ่อจ๋าต้องอุ้มจูคนเดียว
น้อยเดียวเดียวนี่
อุ้ยอุ้ยดูค่ะดู พ่อจ๋าต้องอุ้มจูคนเดียวนะ
เอ้ยจูใหญ่ละอุ้มอะไรเด้อ อุ้มไม่ละละ
ดู ดู
โอ้ยยังอ้อมวนเวียนอยู่
ดูห่วงพ่อค่ะแม่ดู อันนี้พ่อจ๋าของจูนะพี่หลอดโอ
จ้า
้ ยหัวใจแตกสลาย
โอ้
หัวใจแตกสลาย
เอา
ดูต้นหนาว
โอ้ย
หนาวมันใช่ที่นั่งไหมเนี่ย
โอ้
โอ้ย ใช่ที่นั่งไหมฮะดู
ยัง
ใช่ที่นั่งไหม
ยัง
โอ้
นั่ หาว่าจังไหนเบิ่งโตเจ้าของได้นี่
ต้นหนาวหาที่นั่งอย่างเดียว
บายเบิ่งพุ่งเจ้าของแน่ ทบทวนที่เจ้าถึงครั้งในวันนี้ บายเบิ่งพุ่งเนี่ยนะ พ่อก็รักหนูด้วยรักหนูด้วยเอ้ยรักหนูด้วยอุ๊บอุ๊บ
ดูห่วงพ่อ ห่วงพี่หลอด พี่น้อยอันนี้พี่น้อยลูก
อันนี้น้อยดิ
ดู
มาลง
อ่ะนั่งลงสวยๆเร็ว
นั่งลงสวย
เร็วเร็วรักพี่น้อยหัวใจแตกสลายพ่อจ๋า
นั่งลงสวย นั่งลงสวยถ้าอยากบอกอุ้ม
เห็นพ่อจ๋าอุ้มน้องหมาหัวใจแตกสลาย
โอ
พ่อ้จ๋าของหนูคนเดีย
อะไรเนี่ยก็อุ้ม
ว พี่น้อยอย่าแย่งพ่อจ๋าของหนู
โอ้
โอ้ยหัวใจแตกสลายค่ะแม่แม่
รักกัน
เห็นไหมพี่น้อยพี่น้อยอยากเล่นกับน้องจูดิ พี่น้อยอยากเล่นกับน้องจู อ่ะนั่งลงสวยๆเร็ว
นั่งเลยสวยก่อนนั่งเลยสวย่
เก ง โอ้ หัวใจแตกสลายรอบที่ 100
ก่อน นั่งเลยสวย
เอาโอ้ย พ่อจ๋าดูท่านั่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แตกสลาย
หัว ใจแตกสลาย
ก็พ่อฮักหนูอยู่แต่อุ้มพี่น้อยก่อนพี่น้อยก็ขาดพ่อ
เห็นพ่ออุ้มพี่น้อยดูใครแม่
ตัว เด้อมีเด้อ มีเด้อ
เห็นพ่อจ๋าอุ้มพี่น้อยไม่ได้เลย
แตกสลายตักลงมึง
แตกสลาย